พันศรี สิพวัจนา 290,000 เตะปาก 3 บาท เปิดหนังสือเอา เอามาเฮ็ดสัญญา เตะปาก 3 บาท ฮอดพยานประจักษ์ 290,000 หายกัน จำไว้นะ ตระกูลเงินฝอยทอง แค่นั้น กูฟ้องรถศาลโลก กูฝากกับโคตรพ่อโคตรแม่พระเยซู ฝากตั้งแต่มึงรับนำองค์พระเทพ อยู่ซื่อๆ อีองค์พระเทพพระรัตนราชสุดา <laughs> สมน้ำหน้า แค่นั้นล่ะมึง เอาขึ้นมาเบิ่งหน้าแล้วสิวะ แค่นั้นล่ะ เป็นไผ เอ้ย <laughs> หายกันครับ บ่มีดอกเบี้ย นะ
เตะปาก 3 บาทอีหลีครับ หายกันครับ 290,000 ฮอดตระกูลฝอยทองครับ แล้วแต่มึงจะไปฟ้องศาลโลก นี่แหละครับ ตัวจริงเสียงจริงครับ นายทุนโหดที่สุดในประเทศไทย เลข 2 เลข 9 หลักแสน เตะปาก 3 บาท หายกันเลยครับ บ่ได้เกี่ยวกับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับเด้อ กูฝากแต่อีองค์พระเทพพระรัตนราชสุดา ที่มึงไปรับนำ แม้กระทั่งผู้ใดสิมาเซ็นรับรองมึงเข้าใจไหม อีอันนี่ฮอดพยานประจักษ์ กูนำพ้อแล้ว ว่าบ้านพยานประจักษ์อยู่ไส แค่นั้นล่ะ